Jeg husker at jeg kjørte der på sykkel.
เนี่ย อู้เอเว่นก็ขับรถไกลเหมือนกันเนาะ
ทำไมนั่งฝั่งเนี้ยคือมันคุมหมดเลย
Men,
อ๋อ
men det er ikke lov å være i det er ikke lov for barn å være i terminaler, da.
เมื่อเช้ามาสายหรือเปล่า ห้าโมงห้าสิบปกติมาห้าตีห้า
Og hvis ikke og har, har beina der,
ครึ่ง เมื่อเช้าสายไหม
ไม่รู้หนูหลับ
เมื่อเช้านี้ จนตีห้าห้าสิบเอเว่นเพิ่งจะตามรถ
da går den opp en Nå tenker jeg ikke, nå sitter jeg på den.
จะหกโมงอยู่แล้ว
Jeg bare sitter der
เขาเข้างานกี่โมง
แต่มันถามอยู่
Jeg forteller deg
มันเข้างานเจ็ดโมง
noe et triks.
แต่มันไปก่อน
Vil at jeg skal gå ned?
ไปถึงหกโมงครึ่งตรงนี้
Sånn.
มันถึงจะเลิกบ่ายสอง
เออ อ๋อ
มันไม่อยากรถติด
เออ เทอร์มินอลทั้งหมดเลยใช่ไหมในแถวนี้
อันนี้ของโปสนูแหละเห็นไหม
Kan jeg få
อืม
Kan jeg få den litt nå, Thea?
ฮะ
Eller hun låner liksom.
ยิ่งยิ่งหวียิ่งพังนะเจ๊
Skal du ta?
ยูแม่แล้วดูขับแล้วยูแม่แล้วดู
Neste stasjon er Nyland.
Nei.
ดูดราค่ะ
ออมไปอิตาลีเดือนหน้า
ฮะ
ออมไปอิตาลีเดือนหน้าเอตเตอร์แฟเดียวเราออมกลับไปอิตาลีเลย
ดูสิ ได้อากาศติดไฟได้
แต่ลิงคอมพานีเดี๋ยวที่จ่ายไปสามพันน่ะ สองคืนเดี๋ยวอะ
อู้พี่ออมสกอไลเตอร์อิตาลี อิตาเลียน
อิตาเลียนล่ะ
ไปกินพิซซ่าอิตาเลียนแล้ว อู้ยหวีผมผู้สาว
ใจเย็นไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น
Avstigning høyre side.
<laughs> โซแพนโซเฟียเฮลิแพน กัน
ครับ
Ja, men da vet jeg ikke hvor jeg skal
ไม่ได้โปรได้ผมไปกินโอ โอ
Og jeg Lillestrøm er neste.
Toget til
Dørene lukkes.
Den her det er Lillestrøm sin tog.